สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ เรามาดูกัน วันนี้มีอะไร เขาทำอะไรกันนะครับ มาอัปเดตดูว่า ช่างทำอะไรบ้างวันนี้ครับ นี่มาคุยกับท่าน มื้อนี้ม้างอันนี้แล้วก็อนามัยเนาะ สังกะสีก็ขึ้นมาแล้วแม่นบ่ ช่างเบิ้ม ฮะ
ไปมุงเตียง
ซื้อต่อแล้วแหละเนาะ คุยกับผู้ใหญ่เนาะ อันมื้อนี้อันม้างแล้วก็มุงเลยแม่นบ่ครับ
ครับ
สังกะสียังบ่ขึ้นมา
กำลังขึ้นมา
กำลังแม่นบ่ โอ้ ได้การ คำซ่าครับ เดี๋ยวต้นบ่ายยันมันฝนยากแล้วเนาะ พายุ อ๋อ ทีมงานแป๊บเดียว ทีมงานสุดนี้ครับ จวดจ้าด เห็นอยู่ครับ ใส่แว่นนะครับ ทำท่าหล่อนะ คือช่างเบิ้มนะครับ คือเก่า นี่คือชุดข้างบนนะครับ รื้อแล้วก็เฮ็ดให้แล้วภายในมื้อนี้ เพราะว่าเขตเฮามันพายุเนาะ ส่วนข้างล่างก็ ท่านพ่อผู้ใหญ่บ้าน ควบคุมดูแล ฉาบห้องน้ำด้านนอก ด้านในแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ลุมฉาบข้างนอก เดี๋ยวจะอัปเดตตอนเย็นๆ นะครับ ห้องน้ำ โอ้ งามได้ เขาย้องลายเลยนะ ค่อยถ่ายใกล้นะ ถ่ายอันฮ้ออันนั้น เนื้อฉาบเขานะ มันเนียน ส่วน เนาะ เฮ็ดดีโพดเนาะ งามอีหลี ส่วนช่างฝ้าก็ยังต้องรอนะครับ รอหลายๆ อย่าง รอช่างสีนะครับ สายๆ ก็จะลงไปร้านนัดก๋วยเตี๋ยวเป็ดก่อน วันนี้นะครับ แล้วก็รอดูว่าช่างสีมามื้อนี้ มาวันนี้ จะมีปัญหาอะไรไหม จะได้ช่วยๆ นะครับ บรรยากาศก็นี่ครับ แดดออก เริ่มออกแล้วครับ เบิ่งสังกะสีนี่ น่าสินานอยู่เด้เนาะ หว่าง 20 ขึ้นพุ้นละเนาะ ประมาณ 20 ปีนะครับ สังกะสีนะครับ โรงนี่เป็นโรงเก็บของเครื่องครัวนะครับ
แผ่นสอง แผ่นสองนี่
เก็บเครื่องครัว พวกถ้วยจานพวกนั้นนะครับ จะไปพาไปดูด้านในนะครับ ถ้ารื้อแล้วก็ต้องรีบครับ จัดใหม่ เก็บพวกเครื่องครัว ถ้วย จาน มุงหลังคาเรียบร้อยแล้วก็สิได้ นี่แหละครับที่ยังไม่ยิงแผ่น ช่างเดี่ยวก็จะได้จัดการยิงแผ่นนะครับ เฝ้ารื้อ เฝ้าใส่แผ่นสังกะสีเพื่อลูซิ่งนี่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมครับ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้นะครับ ขอบคุณมากครับ